สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะนะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลข มงคลนะคะนะหวยหุ้นหวยลาวนะคะหวยอานอยหวยรายวันนะคะนะเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ อันนี้จะไปเข้าหวยอะไร อันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะนะทุกอย่างมันอยู่ที่ดวงด้วยนะคะ นะก็สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้าสลับหลังนะคะ ขอสับไพ่ก่อนนะคะนะมาดูกันนะคะว่า จะ เป็นเลขอะไรนะคะ เปิด3ใบนะคะ398นะคะทุกคน398นะคะ398นะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ